ฝึกคิดลองทำหยิบสมุดขึ้นมา เรียบร้อยไหมอ้าวข้อที่หนึ่ง เขียนจำนวนตัวเลขลงไป เก้าพัน สามร้อยห้าสิบเจ็ด ไม่ค่ะคุณครูจะให้รู้ค่าใน ค่าของแต่ละหลักก่อน ขีดเส้นใต้เลขเก้า เก้าอยู่ในหลักอะไรคะ หลักพันมีค่าเป็น เก้าพัน เอาเขียนลงไปเลยอย่างรวดเร็ว ตามให้ทันนะคะมีสิบข้อนะ ใครยังไม่ตื่นอีกตื่นได้แล้ว เรียบร้อยไหม เร็วเลยเรียบร้อยข้อหนึ่งขีดเส้นใต้เลยค่ะ เตรียมข้อที่สองนักเรียนอย่าลืมขีดเส้นใต้เลขเก้านะคะแข่งกันนะตอนนี้ทั้งต้นทางและปลายทาง ไปข้อที่สองได้ยัง ต่อไปข้อที่ สอง สิบข้อนะคะสิบข้อดูซิจะถูกสักกี่ข้อ นักเรียนตอบคุณครูได้ไหมสี่อยู่ในหลักอะไรคะ หลักพันมีค่าเท่าไหร่คะ มีค่าเท่าไหร่ สี่พัน คุณครูปลายทางเดินตรวจดูด้วยนะคะว่า มีนักเรียนคนไหนไม่ยอมเขียนมีไหม ไม่ตั้งใจเรียน บอกชื่อมา เรียบร้อยไหม ใครไม่ทันมีไหมคะ แข่งนะแข่งกับเพื่อน แข่งกับเพื่อนที่นั่งข้างๆนั่นแหละ แล้วก็แข่งโดยภาพรวมก็คือต้นทางและปลายทาง ต่อไปข้อที่สาม นักเรียนอย่าลืมขีดเส้นใต้นะคะตัวเลขใต้ตัวเลข โอ้โหไม่มีใครยอมใครเลยค่ะนักเรียนชายเยี่ยมยอดมากไม่มีใครยอมใครเลย เก้าอยู่ในหลักอะไรคะ หลักหน่วยมีค่าเป็น เก้าเก่งมาก มีใครยังไม่รู้ยังไม่ทราบเลยว่าเลขตัวไหนอยู่หลักอะไรก็ไม่ทราบมีไหม หลักที่อยู่ทางด้านขวามือสุดก็จะเป็นหลักหน่วยถัดมาทางซ้ายมือถัดมาเรื่อยๆก็เป็นหน่วยสิบร้อยพันหมื่นมาเรื่อยๆค่ะ อ้าวต่อไปข้อที่ สี่ สามพันหนึ่งร้อยหก ขีดเส้นใต้เลขหนึ่ง เรียบร้อยไหม หนึ่งอยู่ในหลักอะไรคะ หลักร้อยมีค่าเป็น หนึ่งร้อยเก่งมากค่ะ เหลือเวลาอีกห้านาที สิบข้อจะทันไหมอ่ะ นักเรียนขีดเส้นใต้ไว้เลยก็ได้ค่ะแต่ละข้อแต่ละข้อมีทั้งหมดสิบข้อ เรียบร้อยไหมข้อที่ห้าไปได้ยัง ขีดเส้นใต้เลขศูนย์ ห้าพันห้าร้อยสิบ ศูนย์อยู่ในหลักอะไรคะ ศูนย์อยู่ในหลักอะไร หลักอะไรคะลูก หลักหน่วยมีค่าเป็นเท่าไหร่ ศูนย์เก่งมากค่ะ นักเรียนอย่าลืม ขีดเส้นใต้นะคะขีดเส้นใต้ตัวเลขด้วย ต่อไปข้อที่ ทันไหม ไม่ทัน ทันไหมคะ ทันนะอ้าว ข้อที่หก ตัวเลขเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ หนึ่งอยู่ในหลักอะไรคะ หลักหมื่นมีค่าเป็นเท่าไหร่ หนึ่งอยู่ในหลัก หมื่นมีค่าเป็น หนึ่งหมื่น ยิ่งนักเรียนทำเร็วเท่าไหร่นักเรียนก็จะมีการบ้านน้อยลง ยากไหม ข้อสอบมีออกด้วยนะ ต่อไป คุณครูมองนักเรียนแล้ว ใครเรียบร้อยแล้วยกมือค่ะ โอ้ทีนี้นักเรียนหญิงแซงแล้วทีเนี้ย นักเรียนหญิงแซงแล้ว ข้อที่เจ็ด หนึ่งหมื่นหกร้อยสามสิบเจ็ดขีดเส้นใต้ตรงเลขศูนย์ ใครตอบคุณครูได้ศูนย์อยู่ในหลักอะไรเอ่ย หลักพันมีค่าเป็น ศูนย์ อ้าวทีนี้ข้อที่แปด จะให้เขียนแต่ตัวเลข คุณครูไม่เฉลย ให้ทำเองได้ไหม แปดเก้าสิบอ่าเอานะ อุ้ยตายขอโทษค่ะ เดี๋ยวขอโทษค่ะคลิกสไลด์ผิด อ้าวมาแล้วค่ะ อ้าวเขียนตัวเลขไป แล้วก็ขีดเส้นใต้ไว้เลย ต่อไปข้อที่เก้าไม่เฉลยนะคะ ข้อแปดข้อเก้าข้อสิบคุณครูไม่เฉลยนะ ต่อไปข้อที่เก้าเลยได้เปล่า ข้อที่เก้า เก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสาม เรียบร้อยยัง นักเรียนอย่าลืมขีดเส้นใต้เลขเก้านะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายไปทำเอง สามหมื่นสี่พันแปดร้อยสิบหก ขีดเส้นใต้ตรงเลขหนึ่ง การบ้านในสไลด์สามข้อ และก็ในแบบฝึกทักษะหน้าสิบสี่ ใช่ค่ะหน้าสิบสี่หน้าเดียววันนี้ เอา เอาละให้นักเรียนทำแบบฝึกทักษะหน้าสิบสี่ การบ้าน สามข้อเนี่ยส่งตอนเที่ยงนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะคุณครูก็หวังว่าการทบทวนนี่คือการทบทวนนะคะวันวันศุกร์เราเรียนมาแล้วก็ต่อเนื่องมาวันจันทร์นะคะคุณครูก็หวังว่านักเรียนคงจะสนุกในการเรียนแล้วก็ได้รับความรู้ในวันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ